สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมบ้านไทเซียนครับ <laughs> หลังจากออกรถสีข้าวไทเซียนไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้กำลังซื้อดินครับ มาถมข้างๆบ้านครับ เนี่ยโดยมีเท่าแก่ศักดิ์ครับเป็นคนดันครับ มีรถ6 ล้อบรรทุกดินมาแล้ว มาดูคูโบต้าครับ อันนี้47แรง แมนบอลเนี่ย ถูกต้องแล้ว47แรง
การฟอร์มเด็ก
นี่ครับ มาแล้วครับ ดินดำ ดินดำครับสามารถปลูกผักได้ครับเนี่ย แถวนี้ดินสวยดินงาม นี่ครับ47แรงครับ คันนี้ผมขับมาแล้วครับ ลองขับมาแล้ว มาแล้วครับอีกคันหนึ่งครับ อันนี้ครับอีซูซุ โอ้ ตอนนี้ก็ฝนก็จะตกครับ แต่ไทเซียนไม่หวั่นครับ <laughs> ฝนตกไม่สน <laughs> โอ้ย นี่ครับ นี่สุศักดิ์ดันแล้วครับ นอกจากหาปลาเก่งขับรถไถก็เก่งครับ ปลูกพริกด้วยครับเท่าแก่ศักดิ์
ทุกอย่าง
<laughs> นี่ครับ นี่ครับดันอีกแล้วครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ อีกคันหนึ่ง ตรงนี้ต้องการ20รถครับ มาแล้วครับอีกคันหนึ่งครับ คันที่7ครับตอนนี้ตุเซียนเอา20รถครับ ตอนนี้ตุเซียนจะไปแจกบัตรอย่างเดียวครับ <laughs> มาดูครับ ดำไทเซียนซื้อดินครับ ฝนก็จะ ตอนนี้ครับมาแล้วคันที่8ครับตอนนี้ เอา20รถครับ รถที่8มาแล้ว นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับท่านผู้ชม มาดูรถบรรทุกดินครับ นี่ครับ หลังจากดันดินเสร็จก็
ไปวางเจ้าเนี่ยเบิดแล้ว
มากิน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เมี่ยง
ก้อยไข่มดแดงอ่ะ
เมี่ยง
เมี่ยงไข่มดแดงโอ้เมี่ยงมดแดงครับ
เมี่ยงมดแดง แม่เป้งมัน
<laughs> โอ้แม่ชิมิชิมครับ มันจะแซ่บขนาดไหนครับ
ทำเบลเลอร์เลย ใช่ มันก็นอนหลับดิ
โอ
โอนมาก็บ่โอนมาแต่กี้แต่ก่อนก็ได้
้
ขอยฮอตมือ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บเนาะเดี๋ยว
จะสร้างหน่อย
ผมก็จะลองอีกคำครับ
15 ลูก
เอาแบบอ่อนๆเลยครับ
เอาใบอันท่านมันยังค่อยแซ่บใบอ่อนบ่ปานใดออกใบแก่ๆมัน
นะ เนาะ
ใบสลัดมันนะ
ติดใจแม่เป้งครับแม่เป้งไข่มดแดงครับ
สนใจสั่งได้
โอ้โห
ไปสั่งคนเดียว
เปรี้ยวมันๆครับคั่วแม่เป้งไข่มดแดงครับ แซ่บ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ